ดูรูปทรงนะครับ ดูรูปทรงของเขานะครับ รูปทรงที่ที่สมบูรณ์ อย่างนี้ก็ได้เนี่ยครับ หางแหว่งๆเนี่ยครับก็เกิดการกระทบกระทั่งไม่มีผลนะครับ ปลากัดที่จะเราจะเพาะเนี่ยถ้าหางขาดหรืออะไรไม่มีผลนะครับ เราดูแค่รูปทรงของเขา ความสมบูรณ์ของท้องเขาคือมีไข่หรือเปล่า สวัสดีครับ พบผมในช่อง พี เอ็ม Betta Farm ครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาคัดปลากัดเพศเมียนะครับ สาย multicolor กับสายมุกทองนะครับ คัดแยกไว้เพื่อที่จะทำสายพันธุ์ต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเริ่มต้นที่บ่อที่หนึ่งกันเลย เริ่มคัดกันเลย บ่อที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นปลากัด multicolor นะครับ จะเป็นอายุประมาณสามเดือน ประมาณสามเดือนนะ ก็ผมก็จะเลือกนะครับ ตัวเมียที่สมบูรณ์ที่สุดนะ ก็สีสันสวยงามที่สุดเลยแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกกาแล็กซี่ พวกสายกาแล็กซี่นะ ก็อยู่ในสายพันธุ์พวกปลากัด multicolor นั่นแหละครับ ว่าจะเลือกตัวเมียที่สมบูรณ์สมบูรณ์เนี่ยแยกไว้ แยกไปเลี้ยงรวมไว้นะครับ เลือกตัวสวยๆอย่างเดียวเลย ก็บ่อนี้จะคัดขึ้น คัดพ่อแม่คัดตัวผู้ขึ้นไปแล้วนะครับ คัดตัวผู้ขึ้นไปแยกฟอร์มแล้ว นี่ก็จะเนี่ยครับ ตัวนี้จะเป็นสายสีเหลือง สีเหลืองปนดำน้ำเงินเห็นไหมเพื่อนๆสังเกต ตัวเมียนะครับ เราจะต้องดูนะครับว่าอายุสามเดือนเนี่ย ถ้าไซส์ประมาณเนี้ย ถ้าเล็กกว่านี้เราไม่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 สมควรที่จะเอาไปไปเพาะพันธุ์นะครับ เพราะจะเป็นปลาที่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะ เราก็ต้องดูเลือกคัดพ่อแม่ที่สมบูรณ์ ตัวนี้ก็จะออกไปทาง Black Star นะ Black Star นะครับ ไปทาง Black Star เลยตัวนี้ พวกนี้จะเป็นปลาหลุดหลุดมานะครับ เราถ้าเราจะทำสายเราก็หาพ่อ Black Star มาเข้า เขาจะออกเป็นแบบเนี้ย เราจะเลือกดู ก็ต้องคอยดูเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าปลาเนี่ยจะโตไม่เท่ากันนะครับ แต่ละคอกเนี่ยจะโตไม่เท่ากัน จะประมาณนี้ แบบนี้ผมก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยเอาไปเพาะเท่าไหร่ เพราะเป็นสายอย่างเงี้ย เนี่ย เวลาโตแล้วเนี่ย มันจะเปลี่ยนสีได้ครับ เวลาอายุเขาสี่เดือนเนี่ยเขาจะเป็นสีฟ้าทั้งตัวเลย ถ้าเราไปเพาะ จะไม่ค่อยนั่นดูบ่อนี้ จะเลือกเฉพาะสีที่เราต้องการนะครับ นี่อันนี้เพศผู้ อันนี้ อันนี้ เนี่ย ก็โตทีหลัง นี่เพศผู้ คัดขึ้นไปมั่งบางส่วนแล้วนะครับก็เหลือไม่ค่อยเยอะแล้วครับ อ่าเพศเมียเห็นไหมครับสีสันสวยงามเลย เนี่ย ก็จะเริ่มมีไข่ละ ผมก็จะไปแยก เลี้ยงรวมไว้ในกระมังนะครับหรือถ้าเพื่อนๆนั่นเพื่อนๆมีสถานที่ก็เราก็สามารถใส่ใส่กระป๋องหรือใส่ภาชนะที่ว่างๆได้เลยนะ เราก็ไม่ต้องไปเลี้ยงรวมอันนี้อย่างนี้ก็สวย พวกสายนิโม ประมาณนี้ นี้จะเป็นเกล็ดเกล็ดปลาเคลือบแบบเนี้ย เกล็ดปลาเคลือบแบบเนี้ยผมจะไม่ค่อย จะไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่ไม่ค่อย ไม่ค่อยเอาไปเพาะเท่าไหร่นะครับ นี่ตรงนี้กาแล็กซี่ตัวนี้ ถ้าเราเพาะเราคัดในบ่อเนี่ยครับ เราจะแยกความสมบูรณ์ของปลาได้เลยเพราะว่า ตัวเขาจะแตกต่างกัน ปลาหนึ่งคอกเนี่ยก็จะมีปลาที่ ไม่โตปลาที่ไม่สมบูรณ์หลากหลายไปนะครับ เพื่อนๆก็ต้องคอยดูเอา อย่างนี้เป็นกาแล็กซี่เราเอาผมก็จะเอานะครับ นี่อย่างตัวนี้ก็สวย ตัวนี้ก็เป็นสายพวก multicolor multicolor หลัก multicolor คือปลาที่มีหลายสีนะเป็นปลากัดที่มีค่อนข้างในตัวมีหลายสี ก็จะเรียกว่า multicolor แบบนี้ก็เราก็จะคัดแยกไป เราก็จะไปเลี้ยงในบ่อรวม อีกสัก สิบห้าวันหรือหนึ่งเดือนแล้วแต่ว่าเรา พร้อมที่เขาจะเอาเขาไป เราจะผสมเมื่อไหร่นะครับเราก็ เราก็แยกเขาไปเลี้ยงในกระป๋องอีกสัก สิบห้าวันแล้วเราก็เตรียมตัวเพาะได้เลยเราก็ต้องดูความสมบูรณ์ของเขาด้วยนะครับดูจากจุดท้องที่ไข่ ดูจาก ท้องเขา เป่งแค่ไหนนะครับการที่เราดูท้องเป่งนะคือก็คือจำนวนไข่ของเขาแหละครับ แบบเนี้ยแบบเนี้ยสวย เนี่ยเราก็ควรจะเอาไป ก็การเลือกตัวเมียที่สมบูรณ์ตัวตัวเมียที่สีสวยมีส่วนช่วย ให้ลูกของเราออกมาสมบูรณ์แล้วก็สวยงามได้ระดับหนึ่งเลยนะครับ เราก็ควรเลือกตัวเมียที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับแบบนี้ก็สวยเป็น tiger สีเหลืองนี่เป็น tiger เป็นสาย galaxy tiger เป็นพวก multicolor galaxy นี่แหละครับก็จะอยู่ใน ในสายพันธุ์เดียวกัน จะเลือกคร่าวๆกันก่อน บ่อหนึ่ง นี่ก็เลือกทั้งหมดห้าบ่อ อันนี้เห็นไหมอันนี้จะเป็น Black Star นะครับ เนี่ยคือบ่งบอกถึงฟาร์มที่ไม่สมบูรณ์ครับ ฟาร์มที่ไม่สมบูรณ์ของปลาเพื่อนๆลองสังเกตตัวก็ค่อนข้างจะเล็กดูตะเกียบก็ คือเหมือนกับกุดๆนะครับคือเป็นปลาที่ไม่สมบูรณ์เราก็จะไม่เอานะครับถึงเขาจะสวยแค่ไหนเราก็อย่าเอาไปเพาะนะครับ เราก็ต้องเลือกตัวที่เนี่ยสมบูรณ์แบบนี้คือสวยงามรูปทรงดีนะครับ เนี่ยเห็นจะเห็นไข่เขาด้วยที่ท้องเพื่อนๆน้องๆลองดูสังเกตดู เห็นไหมครับท้องเขาก็จะมีไข่ด้วย ก็จะเอาแบบนี้เราเอา อันนี้ก็สวยเนี่ยเห็นไหมครับ tiger เนี่ยเป็นสาย tiger tiger ก็จะมีสีเหลืองอยู่ในตัวนะครับสีเหลืองจะเยอะเยอะกว่าสีอื่น ก็จะเรียกว่า tiger นี่ก็สวยเนี่ย ก็สวยนะครับ ก็ไปขุนเลี้ยงได้ ก็จะแยกไป นี่ก็เป็นกาแล็กซี่ ตัวนี้จะออกเหลือบแดงๆนะครับเหลือบแดงๆก็จะมีหลากหลาย เราถ้าให้ดีนะครับถ้าอย่างเงี้ยปลา F F ไหล F แล้วเนี่ย ผมแนะนำนะให้เพื่อนๆหาตัวผู้ที่ไม่ใช่คอกคอกเดียวกันนะ ตัวผู้จากคอกอื่น จากที่ไม่ไม่ใช่เชื้อสายเดียวกันมาเข้าจะดีฝ่าที่เอา ตัวผู้เชื้อสายเดียวกันมาเข้านะครับ ถ้าเราหลายๆ F นะถ้า F เดียวก็ไม่เท่าไหร่ครับถ้าหลาย F เนี่ยเราควรที่จะหา หาตัวผู้ที่ ที่นอกบ้านเราอ่ะคือ ประมาณแบบคืออยู่นอกบ้านเราเนี่ย ไม่ใช่ปลาของเราอะไรประมาณเนี้ย หรือที่เรารู้ว่าเขามาจากต่างจากสายพันธุ์ที่เราเอามาเนี่ยมาเข้าจะดีฝ่า ปลาลูกปลาออกมาก็จะสมบูรณ์มากกว่าที่เราเอา เอาคอกเดียวกันมามาเข้านะครับ นี่ก็ค่อนข้างสวยแต่ถ้าจะเป็นพวกสีฟ้าซะเยอะผมก็จะไม่ไม่ค่อยเน้นนะครับแต่ก็ได้เพาะได้นะครับก็คือแล้วแต่ความชอบของของแต่ละบุคคลเลยครับ ความชอบของเพื่อนๆอะไรแบบนี้ก็ก็เอาก็ได้อย่างเงี้ย แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆแหละ ก็ข้าวไปเดี๋ยวเราไปเทที่บ่อรวม บ่อรวมก็จะประมาณนี้เลย ครับผมก็จะใส่เกลือไว้หนึ่งกำมือแล้วก็เตรียมน้ำไว้เรียบร้อยใส่น้ำไว้เรียบร้อยเลย ครับเราก็แค่เทปลาลงไปครับเนี่ย ก็จะประมาณนี้ ก็จะเลี้ยงไว้ในเนี้ยเรื่อยไปเลยหรือจะขุนในนี้ก็ได้นะครับแต่ ผมก็จะแยก ฟอร์มในกระป๋องอีกทีหนึ่ง เวลาที่เราจะใช้แม่ปลาแล้วเราก็ไปแยก ฟอร์มในกระป๋องอีกทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ใบหูฟางในเนี้ยเหมือนปกติทั่วไปเลี้ยงปกติทั่วไปเลี้ยงอาหารวันละหนึ่งมื้อไข่ตุ๋นไรแดงนะครับเลี้ยง ปกติเลย ก็จะประมาณนี้ ก็ได้ปลาที่สีสันสวยงามค่อนข้างหลายตัว เดี๋ยวผมจะไปเลือกปลากัดมุกทองอีกหนึ่งบ่อไปครับ เราตัดมาชมชั้นชุดนี้กันนะครับชั้นชุดนี้เป็นชั้นพ่นสีดำนะจะเป็นชั้นบันไดสามขั้นนะครับ ชุดนี้จะติดเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับไฟ แอล อี ดี เราจะติดด้านล่างนะครับ ไฟจะส่องขึ้นมาด้านบนนะครับก็จะเห็น ตัวปลาได้อย่างชัดเจนนะครับ ชุดนี้ ขนาดความกว้างด้านหน้านะครับ สิบเจ็ด นิ้วความลึกด้านใน สิบสอง นิ้วความสูงจากพื้นถึงสุดชั้น ยี่สิบ นิ้วนะครับ มาพร้อมกระโหลกขนาดความกว้าง สี่ นิ้วลึก สี่ นิ้วสูง หก นิ้วนะครับ ก็จะเป็นโหลไซส์ นิยมนะครับ ชุดนี้จะวางโหลได้ชั้นละสี่ใบได้โหลทั้งหมดสิบสองใบนะครับ ครบชุดตามภาพเลยนะครับ สวยงามไหมล่ะครับเราตัดไปชมคลิปกันต่อเลย มาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มอีกอีกหนึ่งบ่อนะครับ ก็จะเป็นปลากัดสายพันธุ์มุกทองนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะมี สวยๆเยอะไหมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมุกทองนะครับมุกทองเนี่ยอย่างเงี้ยอย่าง สีดำแดงนะครับผมก็จะเป็นเลือก เรียกว่าอะไรดีครับเพื่อนๆผมว่าเป็น มุกทองละอองไฟ ก็ได้นะหรือว่ามุก มุกทองแดง ก็ได้นะครับ แบบนี้แล้วแต่เราจะตั้งชื่อนะครับ ก็จะเลือกเลือกเลือกปลาที่สมบูรณ์เช่นกันเนี่ยก็จะแบบนี้ ตรงนี้เลยก็จะมีเกล็ดเงินเงินด้วยนะเห็นไหมครับ ดูรูปทรงนะครับดูรูปทรงของเขานะครับรูปทรงที่ที่สมบูรณ์ อย่างนี้ก็ได้เนี่ยครับ หางแหว่งๆเนี่ยครับก็เกิดการรับทางไม่มีผลนะครับปลากัดที่จะเราจะเพาะเนี่ยถ้าหางขาดหรืออะไรไม่มีผลนะครับ เราดูแค่รูปทรงของเขา ความสมบูรณ์ของท้องเขาคือมีไข่หรือเปล่า เราก็ไปเลี้ยงเขาขุนอาหารเขาก็แค่นั้นก็โอเคนะครับ อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้เราก็เอาไปนะครับ ได้ ก็จะเป็นปลาอายุสามเดือนสามเดือนเช่นกันนะครับบ่อนี้ แต่ไม่ใช่ว่าเพื่อนๆเห็นปลาหางปลาหางขาดเพาะไม่ได้ไม่ใช่นะครับเพาะได้ครับตัวนี้ก็จะเล็กหน่อยเราก็ มองดูก็จะไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่เราก็ยังไม่เอา เราค่อยๆดูไป นี่ก็จะคัดตัวผู้ขึ้นไป ฟอร์มไว้เรียบร้อยแล้วนะครับบ่อนี้ นี่ก็นี่ก็สวยเห็นไหมครับ ค่อยๆเลือกนี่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 ก็ได้นะครับนี่ นี่ก็ค่อนข้างสวยเห็นไหมครับ เดี๋ยวถ้าเขาใหญ่กว่านี้เขาจะก็จะ เขาก็จะความสวยงามเขาจะมีเยอะกว่านี้นะครับ เราต้องคอยดูรูปทรงเขาอย่างเดียวจะผมจะสังเกตอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมีหูดอย่างเงี้ย มีหูดอย่างเงี้ยผมไม่แนะนำให้เอาไปเพาะนะครับเนี่ย เพื่อนๆลองสังเกตดูพายเขาจะมีหูดข้างตัวไหม แนะนำให้เอาไปเพาะแบบนี้แบบนี้ไม่ดีแล้วก็ดูสีสันสีสันอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็โอเคนะครับก็พอได้แบบนี้ ก็ความสมบูรณ์ของตัวหางเหิงก็ใช้ได้นะครับ เราก็จะเอาลักษณะนี้ เดี๋ยวเราดูตัวนี้ตัวนี้ เห็นไหมเห็นไหมเพื่อนๆเห็นรูปทรงไหม ทรงเขาจะดูดีกว่าปลาตัวอื่นนะครับนะครับ อย่างเงี้ยก็ได้นะครับ พวกนี้นะครับ ถ้าเราเพาะ พ่อลูกเนี่ย ถ้าเราเอาพี่น้องเนี่ย เอาปลาข้อเดียวกันมาเพาะย้ำในหลายรอบเนี่ย จะ ทำให้ลูกปลาเรา ไม่ค่อยสวยนะครับ รูปทรงเขาจะเปลี่ยนไป เราก็ต้องต้อง ต้องอย่าคืออย่าซ้ำหลายเที่ยวอะไรประมาณนี้อย่าเพาะพี่น้องซ้ำๆกันหลายเที่ยวไม่ไม่ดีนะไม่ไม่แนะนำนะครับ ทำให้รูปทรงปลาเราไม่สวยนะครับ รูปทรงปลาเราไม่สวย มันเป็นเรื่องของพันธุกรรมนะครับคือยีนเขาชิดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ปลาอาจจะสมไม่สมบูรณ์พิการได้นะครับเราก็ไม่ควรที่จะย้ำเขาบ่อยๆแบบนั้น ควรจะหาพ่อพ่อปลาแม่ปลาเราใช้ได้นะ เราจะไปหาพ่อข้างนอกที่เป็นคนละคอกกันนะมาเข้าจะดีฝ่าผมแนะนำตรงนี้เป็นเรื่องเรื่องสำคัญนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบ่อนี้เช่นกัน นี่ก็ได้นะ บ่อนี้ก็ได้นี่ก็สวยไหมครับ ตรงเขาจะสวยจะจะมีไข่ทุกตัวนะครับเพราะว่า ปลานี่ยังไม่ได้ไม่เคยผสม แบบนี้ก็ได้นะครับแบบนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ได้เนี่ย ทรงจะแตกต่างกันเลย เนี่ยแบบเนี้ยแบบนี้ก็ตัวเมียนะเห็นไหมครับเนี่ยเป็นหูด เนี่ยไม่ควรที่จะเอาไปเพาะ เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแบบนี้ก็ไม่ดีนะครับไม่สมบูรณ์เห็นไหมครับ ลองสังเกตดูความแตกต่างกันของในบ่อของเขาเนี่ย ความสมบูรณ์เนี่ยจะแตกต่างกันเลย จะไม่ค่อยเหมือนกัน ก็ เป็นวิธีการเลือก แม่ปลา แม่ปลาไปไปขุนนะครับไปไว้ไปเพาะนะครับตัวนี้ก็สวย ไว้ไปเพาะพันธุ์ต่อนะครับก็ดูจากรูปทรงของเขาดูความสมบูรณ์ของเขาแค่นั้นแหละครับ ปลาของเราเองเราเพาะเองอ่ะดูไม่ยากครับ แล้วเพื่อนๆก็ลองดูศึกษาดูนะครับ แล้วเราก็ไปเทบ่อรวม บ่อรวมก็ทำไว้เหมือนเหมือนเดิมครับ เนี่ยเทไว้อย่างเงี้ย เรียบร้อย เดี๋ยวผมก็จะไปเลือกเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยวันนี้ก็พาเพื่อนมา ดูวิธีการคัด แม่ปลาเพื่อที่จะมาทำสายต่อ ผมก็จะเลือกปลาที่สมปลาแม่ที่สมบูรณ์ มีไข่นะครับตัวที่ใหญ่ ใหญ่กว่าพี่น้องในคอกนะครับตัวที่เล็กๆเรายังไม่ไม่จำเป็นต้องมาอาจจะเป็นปลาที่ไม่โตนะครับเราก็ไม่ควรจะเลือกมาถึงจะสวยเราก็ไม่ควรเอามานะครับ ก็เหมือนมีสองสายพันธุ์ก็เป็นสาย multicolor กับสายมุกทองนะครับก็เป็นวิธีการง่ายๆเดี๋ยวหลังจากนี้เราก็ขุนอาหารเลี้ยงอาหารเขาปกติวันละหนึ่งมื้อ ไรแดงไข่ตุ๋นก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวถึงเวลา ส่วนตัวผมก็จะคัดตรงเนี้ยเข้าไปเลี้ยงในกระป๋องอีกสิบห้าวันถึงจะทำการเพาะนะครับ ครับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ หากเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวไว้วันหน้าเรามาพูดคุยแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับปลากัดกันใหม่นะครับ วันนี้ผมขอตัวไปคัดปลาต่อนะครับ สวัสดีครับทุกคน